เช็คสถานะเราไม่ทิ้งกันเช้าวันนี้คลังทยอยโอนเงินเยียวยา 5,000 บาท ให้ผู้ที่มีปัญหาเรื่องบัญชีไม่ตรง เพิ่มอีก 700,000 คนใครยังไม่ได้เงินอย่าลืมตรวจสอบสิทธิ์ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ทางเราก็มีข่าวสาร มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังรับทราบอีกเช่นเคย ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ เช็คสถานะเราไม่ทิ้งกันเช้าวันนี้คลังทยอยโอนเงินเยียวยา 5,000 บาท ให้ผู้ที่มีปัญหาเรื่องบัญชีไม่ตรง เพิ่มอีก 700,000 คนใครยังไม่ได้เงินอย่าลืมตรวจสอบสิทธิ์ จากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ 5,000 บาทต่อเดือนโดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raomaitingkan.com เท่านั้นนะคะซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้วแต่ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะยกเลิกการลงทะเบียนเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินและยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ทางด้านนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเผยว่ามีผู้ผ่านเกณฑ์มาตรการเราไม่ทิ้งกันจะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทจำนวน 15 ล้านคนขณะที่กระทรวงการคลังได้เปิดช่องทางรับเรื่องร้องเรียนสำหรับผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันผ่านสาขาของธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินหรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรในระหว่างวันที่ 18 ถึง 29 พฤษภาคม 63 นอกจากนี้ประชาชนในต่างจังหวัดสามารถร้องเรียนการช่วยเหลือเยียวยาที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โควิด -19 รวมถึงมาตรการเยียวยา 5,000 บาท ได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยทุกจังหวัดอีกช่องทางหนึ่งด้วย อย่างไรก็ตามในวันอังคารคือวันนี้นะคะที่ 19 พฤษภาคม 2563 จะมีการโอนเงินให้กับผู้ได้รับสิทธิ์แต่ชื่อไม่ตรงบัญชีกับชื่อและนามสกุลที่ลงทะเบียนไว้จำนวน 5.9 แสนราย รวมทั้งผู้ที่โอนเงินไม่สำเร็จและได้ผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้วรวมเป็น 700,000 ราย สำหรับวิธีตรวจสอบสถานะได้ง่ายๆว่าได้รับเงินมาตรการเยียวยา 5,000 บาทหรือไม่ได้ทันทีเพียงทำตาม 3 ขั้นตอนต่อไปนี้ 1. เข้าไปที่เว็บไซต์ www.raomaithingan.com 2. เลือกเมนูตรวจสอบสถานะแถบสีเทาหรือคลิกที่นี่ 3. กรอกข้อมูลส่วนตัวอาทิ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ และวันเดือนปีเกิด และนี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดนะคะ ทางเราก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับเงิน และขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรอ รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะคะ ขอให้ได้ทุกคนนะคะ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมและรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ